สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนทำตัวติดดินน้ำ รพีภัทรสอนลูกเลี้ยงไก่-เกี่ยวหญ้าไม่ให้เล่นละครต้องบอกเลยว่าเป็นพระเอกหนุ่มที่ใช้ชีวิตติดดินสุดๆสำหรับน้ำ รพีภัทร เอกพันธ์กุลที่ตอนนี้ก็ได้ทำรพีภัทรฟาร์มไก่ชนเลี้ยงควายใช้ชีวิตอยู่แบบบ้านๆที่จังหวัดนครนายกรวมทั้งยังสอนให้ลูกๆทั้งสองคนอย่างลูกชายน้องโอเชียนเกี่ยวหญ้าเลี้ยงควายเผือกที่ซื้อมาหลักล้านและยังสอนให้ลูกสาวน้องมารินเลี้ยงไก่ให้อาหารไก่ครอบครัวใช้ชีวิตติดดินสุดๆโดยน้ำ รพีภัทรก็ได้โพสต์ภาพลูกชายน้องโอเชียนขณะกำลังนำหญ้าไปให้ควายเป็นการฝึกสอนลูกชายให้รู้จักการทำงานด้วยวิถีชีวิตแบบบ้านๆโดยได้ระบุว่าลูกสาวเลี้ยงไก่ลูกชายเลี้ยงควายโอเชียนตัดหญ้าให้ควายกินเองเฉียบน้ำ รพีภัทรใช้ชีวิตกับครอบครัวที่ฟาร์มไก่ชนและทำกิจการเกี่ยวกับการเกษตรพอทำไปทำมามีหลายคนบอกอยากจะไปทำหรือใช้ชีวิตแบบตนบ้างรู้สึกดีทำให้เหมือนเป็นกำลังใจและเป็นเป้าหมายของใครที่วันหนึ่งอยากจะมีบ้านสักหลังอยู่กับพื้นที่ที่มีทุ่งนาหรือธรรมชาติไม่ต้องอยู่ชุมชนเมืองเป็นแรงบันดาลใจให้คนเหล่านั้นที่อยากอยู่กับธรรมชาติและอยากกลับไปอยู่บ้านเกิดโดยลูกทั้งสองคนน้องโอเชียนและน้องมารีนก็ชอบเพราะมีกิจกรรมภายในฟาร์มให้ทำมองว่าสมัยนี้เด็กต้องเล่นมือถือหรือเล่นโซเชียลเยอะแต่ในฟาร์มมีกิจกรรมที่ได้ทำด้วยกันอย่างเวลาลูกชายมาจากโรงเรียนก็ไปทำกิจกรรมเช่นเอาหญ้าไปให้ควายลูกสาวก็ปั่นจักรยานเป็นสิ่งดีนอกจากจะให้ก้มหน้าอย่างเดียวกับการเล่นโทรศัพท์ลูกชายอย่างน้องโอเชียนกล้าขึ้นแล้วก็พอเขาเห็นใน YouTube ช่องต่างๆเห็นพี่คนโน้นคนนี้มารีวิวก็อยากจะทำบ้างก็เคยให้เขารีวิวของเล่นเองตั้งแต่สามขวบกว่าก็ทำได้ก็สนับสนุนให้เขากล้าแสดงออกตอนนี้ก็กล้าแล้วแต่จะให้เล่นละครอยู่กับคนหมู่มากคงต้องมีความรับผิดชอบและมีวินัยกลัวจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กองด้วยเลยให้เรียนและให้หาตัวเองไปก่อนคงไม่อยากให้เล่นละครหวั่นจะเหนื่อยเกินไปเพราะทั้งเรียนและทำงานไปด้วย
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์
ขอบคุณครับ